สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะ พบกับบีเสรีไทยค่ะ และก็เสรีไทยรถสวยนะคะมันวันนี้ค่ะนะคะบีค่ะมานะคะจะประกาศผลรางวัล เอส โอ พี ค่ะ ของบริษัทเสรีไทยกรุ๊ปจำกัดค่ะ ซึ่งเรานะคะได้ให้พนักงานทุกท่านค่ะ ทุกฝ่ายนะคะส่งเข้าประกวดนะคะ เกี่ยวกับกระบวนการค่ะการทำงานในองค์กรนะคะ ว่าแต่ละฝ่ายค่ะมีหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้างค่ะ ซึ่งนะคะผู้ชนะเลิศค่ะ ที่ได้รางวัลนะคะ ก็ได้แก่น้องออยของเรานี้เองจ้า นะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ข้างๆบีแล้วนะคะ น้องออยค่ะมีหน้าที่นะคะ ดูแลเกี่ยวกับฝ่ายทะเบียนของบริษัทเสรีไทยกรุ๊ปค่ะ ซึ่งน้องนะคะได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยค่ะ ของบริษัทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยสัมภาษณ์น้องออยดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องออยคะน้องออยได้เขียนเนื้อหาอะไรในการส่งเข้าประกวดคะ
ค่ะ เกี่ยวกับการจัดเตรียมเล่มต่างๆค่ะ แล้วก็ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการดำเนินเรื่องทะเบียนค่ะ
ค่ะ ระหว่างที่น้องออยกำลังเขียนส่งเข้าประกวดเนี่ย ตัวเองมีความคิดแวบเข้ามาในหัวไหมว่าตัวเองจะได้รับรางวัลชนะเลิศของบริษัทค่ะ
ไม่คาดคิดเลยค่ะ เพราะว่าคนเก่งๆเยอะค่ะในบริษัทค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ ทางฝ่ายบุคคลค่ะ ก็ได้ประกาศผลแล้วนะคะ ว่าคนที่ได้อันดับหนึ่งค่ะ ของเสรีไทยกรุ๊ปนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ สาม สาขาด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ สาขากรุงเทพค่ะ หรือนะคะ สาขาต่างจังหวัดค่ะ สุราษฎร์ธานีสี่แยกตาปานค่ะ และสาขานะคะ บุรีรัมย์โนนดินแดงนะคะ เข้าชิงนะคะ ทั้งหมด สาม สาขาค่ะนะคะ แต่น้องออยค่ะ ก็สามารถนะคะ คว้ารางวัลนะคะ อันดับหนึ่งของบริษัทเข้ามาได้เลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อเช้า
เอ่อตื่นเต้น
ค่ะ
ตกใจแล้วก็ดีใจค่ะ
ค่ะ โอ้โห และจะนำเงินรางวัลนี้ไปใช้ทำอะไรคะน้องออย
เที่ยวสงกรานต์กับพ่อแม่ค่ะ
โอ้โห ค่ะ รู้สึกว่าเงินรางวัลมูลค่ามากถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวค่ะนะคะ ก็อยากให้นะคะทุกคนนะคะร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับน้องออยด้วยนะคะ เพราะถือว่านะคะเป็นบุคลากรคนหนึ่งเลยค่ะ ที่มีความสำคัญนะคะในองค์กรค่ะ น้องก็เป็นน้องที่เข้าใหม่นะคะ น้องใหม่ไฟแรงนะคะ เป็นน้องที่ขยันมากเลยนะคะ เป็นน้องที่น่ารักมากนะคะ วันนี้ค่ะนะคะ ต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณนงนภัสผู้เชี่ยวชาญวิทย์นะคะ พี่หมูบอสสาวสวยของเรานะคะ มามอบรางวัลให้กับน้องออยค่ะ
ดีใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะค่ะนะคะสำหรับนะคะเรา ก็จะมีนะคะรางวัลแบบนี้ค่ะ ให้กับนะคะทางบุคลากรของทางเสรีไทยกรุ๊ปของเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะนะคะว่านะคะเติบโตขึ้นตลอดแน่นอนค่ะ และเร็วๆนี้นะคะ เราจะกำลังจะเปิดสาขาที่สี่ค่ะนะคะ ทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีค่ะ พบกับเราที่ใหม่ได้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีและน้องออยค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ